คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
I can fly.
โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องพระเครื่องเมืองโนนสูงนะครับ เอ่อไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนะครับ วันนี้พอดีได้มีโอกาสเช่าเหรียญหลวงปู่สอนนะครับอ่าบล็อกนิยมนะครับ สวยๆนะครับ ก็หายากนะ วันนี้ก็จะมารีวิวแล้วกันนะครับอ่าสองเหรียญนี้เป็นพระผิวเดิมๆทั้งคู่นะครับอ่าดูนะครับ นี่นะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ อรางหลวงแตกนะครับเอ่อส่วนแนะนำการดูนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะ ลองเลื่อนไปดูนะครับ ใน อี พี ที่เท่าไหร่นี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ อ่า โอเคครับ ดูครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่สอนนะครับ รุ่นแรกนะครับ บล็อกนิยมนะครับ อรางหลวงแตกนะครับ พระผิวเดิมนะครับ เหรียญนี้สวยมากครับ เหรียญนี้ก็สวยครับ ดูครับ ตำก็เดิมๆนะครับ แต่ผิวมันจะเปิดๆหน่อยนะครับ อ่า แต่ก็ถือว่ายังสวยคมนะครับ จมูกดีครับ ดูครับ อ่า โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวสองเหรียญนี้นะครับ อ่า เพราะว่า อืม เป็นพระยอดนิยมของโคราชนะครับ นานๆได้เจอเหรียญสวยๆนะครับ ก็อยากมาแบ่งปันพี่ๆชมนะครับ อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครชอบพระเครื่องเกี่ยวกับ เอ่อ สายโคราชนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อยากให้ เอ่อ แนะนำเหรียญหลวงพ่ออะไรนะครับ ถ้าผมมีความรู้พอนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ